ใครจะมาดูเชอคะ
ชิญา
เชอรินเล่นอะไรคะโคมไฟเหรอคะ
ไปยังไม่ได้
ใช่
ที่เล่นของเล่นของหมา
<laughs>
อามาเอามาให้
ใช่มาเอามาให้ ให้พี่หมีเล่นด้วยได้ไหมคะ
มันด้วย
พี่หมีบอกว่าเล่นด้วยนะคะ เล่นอะไรกันคะลูก
เล่นจังเลยนี่คุณเล่นจังเลย ไปที่หมี
อ๋อเล่นกังหันไหนกังหันทำยังไงคะ
ที่หมี
โอ้ หมุนติ้วติ้วแบบนี้เลยเหรอคะ
จิ้ว
<laughs>
มาม่าเอามาให้
ค่ะ สนุกไหมคะ
มาม่า
ชอบใช่ไหมลูก เปิดประตูเอาอะไรออกมาคะ
เอาไอติมออกมา
ป้อนให้ใครกินดีคะ
ไม่ใช่
ให้พี่หมีด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้
<laughs> พี่หมีอยู่ตรงนี้ ป้อนพี่หมีหน่อยได้ไหมคะ อ้ำ <laughs>
ช่วยน้อง ที่
อ้ำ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  แล้วสตรอเบอรี่นี่เอง
กินกิน กิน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 
<laughs> โอ้โห ลูกบอลกิ้งกิ้งเต็มไปหมดเลย
ฉันอูชัด ตัวฉันอูชัด ตัว
อืม เชอรินอุตส่าห์ช่วยใช่ไหม
ฉันเอามาให้
เอาอะไรมาให้คะ
เอาของเล่นมาให้พี่หมี
โอ้ อันไหนคะของเล่นให้พี่หมี อ๋อโคมไฟนี่เอง thank you เชอริน
ฉันอยู่บนหัวพี่หมี
ว้ายอยู่บนหัวพี่หมีเลย <laughs> ทำยังไงดีนะ โอ้ยใครแกล้งพี่หมีคะ
พี่หมีมามาช่วย
ได้มามาจับพี่หมีไว้
ฉันใช้น้ำใส่
<laughs> อ้ำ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  อ้ำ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  <laughs>
ฉันนุ่มฉันนุ่มเหมือนกินกิน
กิ้งกิ้งเลย
ฉันดู ฉัน อาก็ดูฉันมีอาก็ดู
ใช่ค่ะ
กินกินดู
ฉันก็ดูพี่หมี
ใช้อยู่
สไลด์เลย พระอาทิตย์อยู่ไหนคะ
อืม
โอ้ร้อนร้อนไหม ร้อนร้อนเลย
พี่มีเป่า
อู้ ใครต้องทิ้งขยะทิ้งขยะตรงไหนคะอันไหนถังขยะคะ
อันนี้
อ๋อ วันนี้ใครกินกล้วยคะ ให้พี่หมีกินกล้วยได้ไหมคะ
กินกล้วย
อ้ำอ้ำ
ที่มีกินกล้วยหมดแล้ว ต้องกินกระดาษ
<laughs> โอ้ กล้วยมีเปลือกใช่ไหมคะต้องปอกเปลือกแล้วก็กินหมดแล้วก็ทิ้งขยะไป ให้พี่แมวกินด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้
แมวอยู่ไหนนะ
ให้มาม่า
โอ้ thank you เธอยินตอบมามาว่าอะไรคะ
มา
You're welcome good job.